สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับน้องแอนนา
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ นี่เห็นพวกเราใส่เสื้อแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าต้องเป็นเทศกาลสงกรานต์นะคะ
ใช่
แล้วก็เนื่องในเทศกาลสงกรานต์เนื่องในเทศกาลปีใหม่ไทยนี้นะคะแอนนานะคะ
ครับ
ขออนุญาตนะคะ เป็นตัวแทนของสาวๆรวมถึงหลายๆคนเลยที่มีคำถามเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมจมูกนะคะ ตั้งแต่ก่อนทำระหว่างทำหลังทำนะคะ เป็นคำถามยอดฮิตขอมาถามอาจารย์วันนี้ได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมคะทุกคนงั้นเราไปเริ่มคำถามข้อแรกกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่คำถามแรกนะคะพี่หมอ แอนนาอยากรู้ค่ะว่าเล็บคนดังสามคนที่คนไข้เนี่ยยื่นให้พี่หมอมากที่สุด มีใครกันบ้างคะ
ที่มาที่คลินิกเลยนะอันดับแรกเลยก็ต้องยอมรับว่าแอนนานะทรงแอนนาเนี่ย ทรงรับมงทรงแอนนาเนี่ยฮะก็เป็นทรงที่ได้รับ reference เยอะที่สุดนะครับ คนที่สองที่มาแรงเนี่ยก็น้องหมูแฮมเราเนี่ยนะฮะน้องหมูแฮมเองเนี่ยก็เป็นทรงที่สวยเฉียวๆบวกสไตล์บวกร่วมกับไทยๆด้วยนะส่วนอันดับสามเองเนี่ยก็ขอมาส่งผู้ชายนะฮะน้องมินนะก็คือผู้จัดการของแอนนานี่แหละนะฮะคือจะเป็นทรงที่แบบว่าสไตล์แบบหล่อแบบจีนนิดๆอ่ามีฮัมขึ้นมานิดๆนะฮะก็เป็น reference ที่คน นำมาเป็น reference เยอะ
และคำถามถัดไปค่ะพี่หมอ แอนนาอยากทราบนะคะว่าก่อนที่เราจะศัลยกรรมเนี่ยเราเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
การเตรียมความพร้อมนี่หนึ่งเราต้องมา เขาเรียกมา consult ก่อนว่าจมูกของเราเนี่ยเป็นจมูกใหม่เลยหรือจมูกที่ต้องการมาแก้ไขนะครับการที่บางคนนี่เอียงมาแล้วนะหรือว่าทำกี่ครั้งก็เอียง นะหรือว่ามีปัญหาบางๆและเราจะต้องดูตั้งแต่ข้างในก่อนนะเพราะฉะนั้นการ consult เนี่ยสำคัญที่สำคัญก็คือนอกจากเราใช้ nasal speculum สองดูนอกคร่าวๆตรงว่าเป็นยังไงบ้างข้างในเป็นยังไงบ้างอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยพิสูจน์ได้ยังไม่ต้องถึงขั้นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะฮะก็คือเป็นการทำ rhinoscope ก็คือเป็นการส่องกล้องนะฮะส่องเข้าไปเพื่อที่จะดูว่าหนึ่งโครงสร้างเนี่ยเป็นยังไงมีเอียงหรือเปล่านะครับสองเยื่อบุจมูกบวมมีปูนแพ้ด้วยหรือเปล่า
และอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ถกเถียงกันมากๆเลยค่ะพี่หมอ นั่นก็คือการทำศัลยกรรมจมูกแบบ open กับแบบ close อันไหนคะที่นิยมมากกว่ากัน แล้วมันแตกต่างกันยังไงคะพี่หมอ
Close หรือ Open เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าปัญหาของคนไข้กลุ่มที่แนะนำให้ Open เลยตั้งแต่แรกเนี่ยก็คือกลุ่มที่มีปัญหาพวกเอียงเติมทีไรก็เอียงนะฮะเราก็ต้องเข้าไปแก้ที่สาเหตุมันแตกต่างกันก็ตรงที่ว่า close นี่ก็คือเราก็จะเปิดหนึ่งข้างนะบางคนเปิดสองข้าง close เนี่ยเขาบางก็ไปเรียกว่าเป็น semi open จริงๆก็คือ close ดีๆนี่แหละก็ดูเป็นเคสเคสเอาว่าเคสไหนที่ปัญหาใหม่ๆเลยอ่ายังไม่ค่อยมีปัญหาเคสใหม่เลยอย่างเงี้ย โครงสร้างก็ยังโอเคอยู่อันนี้ก็ close ได้เลย
และคำถามถัดมานะคะพี่หมอแอนนาอยากรู้ค่ะว่าพี่หมอเนี่ยมีวิธีการเลือกทรงจมูกให้คนไข้ยังไงถึงได้ออกมาเป๊ะปังนะคะดูอย่างจมูกแอนนาสิคะพี่หมอโอ้โหดีไซน์เลิศมาก
คือเราก็ต้องดูแต่ละคนก่อนว่าใบหน้าน้องเขามีสไตล์ไหน อย่างถ้าเผื่อสไตล์แบบออกมวยๆนะคนจีนมาหรืออ่าออกแนวแบบเกาหลีตรงหัวตาเราก็อย่าไปสูงเยอะนักนะให้ต้องมี slope นิดนึงนะมีความหวานนะส่วนปลายเนี่ยก็แบบไม่ต้องพุ่งมากนักนะเอาแบบละมุนละมุนแต่นี้บางคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาชีพหรืออะไรที่จะต้องเดินทางไปทางฝั่งยุโรป western ตรงนั้นเราก็ต้องจัดให้ออกเป็นแนวฝอๆหน่อยนะฮะขึ้นอยู่กับว่าคนไข้อยากได้ทรงอะไรเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการมันสามารถจัดทรงที่ที่ต้องการได้
เราผ่านการทำมาแล้วเรียบร้อยนะคะแอนนาอยากรู้จริงๆนะคะพี่หมอว่าถ้าสมมติเราทำศัลยกรรมเสร็จแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราห้ามทำคะ
หลังทำจมูกเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะหลายๆที่ก็จะใส่เฝือกนะก็จะมีทั้งเฝือกอ่อนแล้วก็อาจจะมีแข็งมามาดามด้วยหนึ่งนี่ก็คือให้หลักๆคือให้คนไข้ awareness เพราะว่าโอ้ฉันเพิ่งได้รับการผ่าตัดมานะจะทำอะไรก็นึกถึงจมูกอ่าแต่แต่ดูก็แข็งๆเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกระมัดระวังซึ่งเฝือกปกติเราก็จะใส่กันประมาณหนึ่งสัปดาห์ส่วนการดูแลทั่วๆไปแล้วก็ทำแผลนะอาจจะใช้เบตาดีนเช็ดทำแผลนะครับหลังช่วงอาทิตย์แรกเนี่ยเราก็คงไม่อยากให้ทำงานหนักนะออกกำลังกายอะไรก็คงยังไม่ได้นะคือให้สะเทือนน้อยที่สุดนะเพื่อที่ว่าร่างกายก็จะได้มี healing ของเขา
โอ้โหอาจารย์คือตอนนี้ความรู้หนูแน่นมากนะคะแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ได้ฟังคลิปนี้เนี่ยก็คือเตรียมตัวที่จะมาทำศัลยกรรมแล้วนะคะแต่จริงๆเนี่ยเชื่อเหลือเกินนะคะว่าทุกคนจะต้องมีคำถามอะไรที่มันมากมายกว่านี้นะคะทุกคนก็สามารถเข้ามาปรึกษาอาจารย์นะคะได้ที่จำรูญคลินิกเลยนะคะแล้วก็เนื่องในเทศกาลปีใหม่ไทยนี้นะคะอาจจะขออนุญาตอาจารย์ค่ะช่วยอวยพรให้กับทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ได้ไหมคะ
ครับ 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 ก็เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทยนะครับวันสงกรานต์ที่กำลังมาจะมาถึงนี้นะฮะก็ขอให้ทุกคนสมในสิ่งที่หวังทุกประการครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องมีสติทุกย่างก้าวนะคะท้ายนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนนะคะก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ
ใช่ ครับสวัสดีครับ